สวัสดีค่ะน้องๆป.5 ทุกคนนะคะ คลิปนี้ครูก็จะมาสอน ในเรื่องของพระพุทธนะคะนะ เป็นแบบฝึกหัดละกันนะคะ คลิปนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ <coughs> ข้อที่1ค่ะ วัฒนธรรมไทยในข้อใดเกิดจาก นะคะ เกิดจากการนับถือศาสนา พุทธนั่นเองค่ะ อีกรอบหนึ่งนะ วัฒนธรรมไทยในข้อใดเกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนา แน่นอนค่ะขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาแสดงการที่เราแสดงความเคารพนบน้อมกับผู้ใหญ่ เราเจอหน้ากันเราก็จะ มีการไหว้นั่นเองค่ะ <coughs> ข้อ2ค่ะ พระพุทธศาสนาใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน นะคะ พระพุทธศาสนาใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน แน่นอนค่ะ ก็ต้องมีหลักธรรมคำสอนนะคะนะ เพื่อทำให้คนนั้นกลายเป็นคนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ พฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมของใครที่ไม่ได้รับนะคะ เน้นนะคะคำว่าไม่ได้นะ ไม่ได้รับการขัดเกลานั่นเองค่ะ จากพระพุทธศาสนา พฤติกรรมของใครที่ไม่ได้รับการขัดเกลาจากพระพุทธศาสนาแน่นอนค่ะ ทรายเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองนั่นเองค่ะ <coughs> ต่อไปค่ะข้อที่4ข้อใดคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจพระทัยเสด็จออกผนวชนะคะ เมื่อทำไมเขาถึง อีกรอบนึงนะคะ ข้อใดคือสาเหตุนะคะสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวชนะ ก็คือท่านนะคะได้ทรงเห็นเทวทูตทั้ง4คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะนั่นเองค่ะ เขาเห็น ในเรื่องของคนแก่คนเจ็บคนตายเขารู้สึกว่าชีวิตนั้นไม่มีความทุกข์และเขาก็เจอสมณะนะคะที่เห็นว่ามีการสำรวมสงบสุขเขาคิดว่าน่าจะเป็นหนทางของการดับทุกข์นั่นเองค่ะนะ ต่อไป ข้อที่5เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นว่าสถานภาพใดที่สามารถทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้แน่นอนที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือสมณะนะคะ นะการผนวชนั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จเมืองกบิลพัสเพื่อต้องการสิ่งใดอีกรอบนะคะพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แล้วถูกไหม เสด็จเมืองกบิลพัสเพื่อต้องการสิ่งใด นะคะ ที่เมืองกบิลพัสเนี่ยค่ะเป็นเมืองของคุณ เมืองของพ่อของเขาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะใช่ไหมที่เขากลับไปเมืองของเขาเนี่ยนะคะเขาต้องการแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะนั่นเองค่ะ ชาวพุทธเรียกสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในแต่ละวันว่า พุทธกิจค่ะ ในเวลาใกล้รุ่งนะคะ พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพุทธกิจอะไร ก็คือทรงพิจารณาสัตว์โลกว่าสัตว์อะไรที่สามารถ เมตตาธรรมแล้วทำไมให้มันบรรลุได้อย่างเงี้ยท่านก็ทรงพิจารณาสัตว์โลกณเวลานี้ ต่อไปข้อที่9ค่ะ ข้อใดกล่าวสอดคล้องกับจุลเศรษฐิชาดก ก็คือ ปัญญาคือทรัพย์ที่ประเสริฐนั่นเอง นะก็คือแม้ว่าจะมีเงินเพียงน้อยนิดก็สามารถตั้งตัวเป็นเศรษฐีได้นั่นเองค่ะ ข้อที่10ค่ะสุนัขจิ้งจอกในวรรณโรหชาดกมีนิสัยอย่างไรสุนัขจิ้งจอกเจ้าตัวนี้ค่ะจะช่างยุยงทำให้ราชสีห์กับเสือโคร่งถูกไหมแตกคอกันแต่ทั้งราชสีห์กับเสือโคร่งนั้นค่ะเขาเป็นผู้มีปัญญาย่อมมีความสามัคคีอยู่แล้วนั่นเองค่ะไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนะ ต่อมาค่ะมาดูตรงนี้ นะอ่านเรื่องราวนะคะพุทธประวัตินะแล้วตอบคำถามพร้อมครูนะ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดเพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์จากความทุกข์ พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าและตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่จากนั้นได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ แก่ชาวโลกตามพุทธกิจ5เป็นระยะเวลา45พรรษาแล้วจึงเสด็จปรินิพพาน เจ้าชายสิทธัตถะนะคะเขาเสด็จ ออกผนวดเพื่ออะไรนะเขาเสด็จออกผนวดเพื่ออะไรกันนะคะแน่นอนนะที่ครูพูดไปนะคะก็ เพื่อทำไมคะเพื่อแสวงหาหนทางพ้นจากความทุกข์ค่ะ เพื่อ แสวงหา หนทาง พ้น จากความทุกข์นั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะต่อเลยค่ะน้องๆเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะคะตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างไรแน่นอนที่ครูบอกว่าเขาเนี่ยนะคะได้ กระทำ กิจวัตรประจำวันทุกๆวันเลยก็คือ พุทธกิจ5ประการค่ะ พุทธกิจ5ประการ ต่อไปจ้ะ <coughs> พระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จเมืองกบิลพัสได้แสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะ พระปริยุรญาตข้าราชบริพารและเจ้าเมืองเมื่อจำนวนมากให้บรรลุธรรมตามสมควรแก่วาสนาบารมีของแต่ละคน นะพระพุทธเจ้าเสด็จเมืองกบิลพัสเพื่ออะไรแน่นอนนะพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเมืองกบิลพัสเพื่อต้องการแสดง แสดงธรรมนะคะ แสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะ แสดงธรรมโปรดพระเจ้า สุทโธทนะ พระ ปยุรญาต นะคะ และก็ข้าราชบริพารชาวเมืองนั่นเองค่ะ ต้องการให้บรรลุธรรม นะ ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ ต้องการตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาเหมือนพระพุทธเจ้าก็คือ ก็เลี้ยงดูท่านเมื่อยามท่านแก่ก็ได้ นะยามแก่ชรา ต่อไปค่ะ แก้มนะคะ ต่อมานะ เป็นเหตุการณ์ที่แก้มเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับดาว แต่รุดไม่ชอบแก้มจึงบอกกับดาวว่าแก้มนิสัยไม่ดีเลย พอพูดตำหนิ ชอบพูดตำหนิและนำเรื่องของดาวมานินทาให้ตนฟังเป็นประจำ ถ้านักเรียนเป็นดาว นะ ควรจะ ปฏิบัติตนต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร ก็คือเราต้องมีปัญญาไม่เชื่อง่ายๆเนาะ เนี่ยต้อง มี ปัญญา ไม่เชื่อใครง่ายๆ ต่อเลยค่ะ นักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้จากเรื่อง วรรณาโลหะชาดกมาแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ เราก็ต้องคิดไตร่ตรองก่อนนะ ไม่เชื่อใครง่ายๆเหมือนกันค่ะ ก็คือประมาณว่า ก็คือมาแก้ปัญหาคือ อาจจะต้องบอกนะคะบอกรุธว่า เราควรจะสามัคคีกันนะ นะคะ โอเค เพราะเราก็มีความหวังดีไม่อยากให้รุธเป็นดังสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม ต่อไปอ่ะ ตรงนี้นะป่าพร้อมครูเลย ข้อที่1ค่ะ เขาให้เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกนะ และผิดหน้าข้อที่ผิดนะ ไปพร้อมครูนะ วัฒนธรรม เอาไหมคะ วัฒนธรรมจะแสดงให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมใช่หรือไม่ คำตอบค่ะ ใช่นะจ๊ะ ข้อ2ค่ะ ข้อ2นะจ๊ะ วัดโบสถ์วิหารและเจดีย์วัดโบสถ์วิหารและเจดีย์เป็นมรดกทางรูปธรรมทางพระพุทธศาสนาใช่ไหม เป็นรูปธรรมจับต้องได้จ้า ถูกเลย ข้อ3ค่ะ การพัฒนาสิ่งแวดล้อมจะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ต่อไปจ้ะ การพัฒนาทางกายและ ศีลจิตใจและปัญญาตามหลักพระพุทธศาสนาเรียกว่าไตรสิกขาใช่ไหมศีลสมาธิ และปัญญาต่างหากล่ะนะไม่ใช่จิตใจนะคะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวชเพื่อแสวงหาคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะใช่ไหมเขาบวชเพื่อที่จะแสวงหานะตรงนี้ใช่หรือไม่คำตอบไม่ใช่ค่ะเขาต้องการหาหนทางดับทุกข์นั่นเองค่ะ ต่อมานะ พระพุทธเจ้าเสด็จเมืองกบิลพัสเพื่อต้องการบวชสามเณรให้กับราหุลกุมารใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะ ท่านเสด็จไปที่เมืองกบิลพัสเพื่อต้องการ แสดงธรรมแก่พระเจ้าสุทโธทนะนั่นเองค่ะ ข้อที่7ค่ะพระเจ้าข้อที่7นะ พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพุทธกิจ5เป็นเวลา45พรรษาใช่ไหมถูกต้องค่ะ การบิณฑบาตเป็นหนึ่งในพุทธกิจ5ที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในตอนเช้า ถูกต้องค่ะ การใช้ปัญญาเพื่อสร้างฐานะให้มั่นคงเป็นข้อคิดในเรื่องของจุล เศรษฐิชาดกใช่ไหมคะ ใช่และข้อ10ข้อสุดท้ายพร้อมกันนะ สุนัขจิ้งจอกในวรรณาโรหชาดกมีนิสัยชอบยุยงให้ผู้อื่นแตกความสามัคคีกัน ใช่ไหมลูก ใช่นั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะอีกหน้าหนึ่งนะพร้อมครูนะคะ ข้อที่1ค่ะ สิ่งก่อสร้างใดเป็นมรดก ทางวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนา แน่นอนวัดใช่ไหมอันนี้ไม่ยากเลยก็คือวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปอ่ะ ข้อ2พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อคนไทยหลายประการยกเว้นข้อใดคะ ยกเว้นข้อใด คำตอบคือเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค นะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค นะคะ นะต่อไปค่ะข้อที่3พระเจ้าสุทโธทนะรับสั่งให้ใคร นะคะ ทูลนิมนต์พระพุทธศาสนาให้เสด็จมาที่เมืองกบิลพัส นะคะกาลุทายีกัมมะอมาตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปจากข้อที่4พระเจ้าสุทโธทนะเสด็จพระราชดำเนินไปขวางทางเพื่อไม่ให้พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติสิ่งใด แน่นอนค่ะ รับบิณฑบาตนั่นเองค่ะนะท่านไม่ต้องการให้พระเจ้านะคะออกบิณฑบาตเหมือนลักษณะของการขอทานนั่นเองค่ะนะข้อที่5ค่ะจูวันเตวาสิกในจุล เศรษฐิชาดกสามารถสร้างฐานะได้ด้วยทุนทรัพย์เพียงเล็กน้อยเพราะเขามีคุณธรรมด้านอะไร นะเพราะเขามีคุณธรรมด้านอะไร แน่นอนค่ะเขามีคุณธรรมทางด้าน สติสัมปชัญญะนั่นเองค่ะ ข้อ6ค่ะถ้า ข้อ6นะถ้านักเรียนเห็นแมวตกน้ำควรทำอย่างไร ส่งท่อนไม้ให้แมวไต่ขึ้นมาใช่ไหมลูกนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะและครูก็หวังว่าน้องทุกๆคนนะคะ